วงการตำรวจไม่แผ่วเลยค่ะ มีเรื่องราวงามไส้ of the day จริงๆ ล่าสุดตำรวจจับตำรวจคาโรงพัก เอาใครยังไม่ได้ติดตามข่าวงงเลย คือเป็นตำรวจและประกอบอาชีพเสริม แต่ประเด็นคืออาชีพเสริมนั้นก็คือขายยาบ้าค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรีเลย ขายยาบ้า สถานที่ในการรับสินค้าก็คือม้าหินอ่อนข้างๆโรงพักนั่นแหละ จำนวนยาบ้าที่ขายก็คือ ห้าสิบ เม็ด แล้วก็ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะคะ ไหนๆก็ขายแล้วเอาให้ครบวงจรเสพไปด้วยเลยค่ะ อายุ ห้าสิบห้า ปีแล้วนะคุณคนเนี้ย อีก ห้า ปีก็จะเกษียณแล้ว โอ้โห ตอนที่จับได้นี่ก็คือ ขอโทษขอโพยพูดอยู่นั่นแหละวนๆซ้ำๆว่าจะไม่ทำอีกแล้ว ยอมรับผิดจะไม่ทำอีกแล้ว ทำได้ขนาดเนี้ย พี่คือใจพี่มันได้อะพี่ ที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี้ยหรอ ปรากฏว่าพอเข้าไปจับกุมอะค่ะ มันไม่ได้มีแค่ที่โรงพัก มันมีที่ที่พักด้วย คือขายให้กับคนโดยทั่วกัน ที่หลายๆคนเขาเคยสงสัยกันว่าตำรวจเวลาเขาไปจับยาบ้าเขาก็เอามาขายต่อนู่นนั่นนี่ ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นข่าวเมาส์ ไปว่าพี่เขาทำไมตำรวจน้ำดีก็มีเยอะแยะ อ้าวนี่ไง มาเลย โดนรวบคาโรงพักเลย แล้วตำรวจที่ไปล่อซื้อก็คงจะแบบล่อซื้อด้วยความเจ็บปวดหัวใจเนาะ คือมันเป็นตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็ไปล่อซื้อแล้วก็ยาบ้าก็บรรจุในซองใสเลย เป็นถุงใสให้เห็นเลยว่าเป็นยาบ้า อืม ตำรวจจับตำรวจ ขายข้างโรงพัก อีกห้าปีจะเกษียณ จบอนาคตตัวเอง ไปอยู่ในคุกแล้วกันพี่ ไปเกษียณในคุกเนาะ